สิร่วมพิธี ตอนเย็นคือเก่านี่ละ สวดพระพุทธมนต์ไปถึง วันเข้าพรรษาพุ่นล่ะ แต่เข้าพรรษาแล้วก็จัง เว้ากันอีกเขาสิสวดต่ออีกบ่ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เอาปัจจุบันเฉพาะสมโภชอันนี้ไปซะก่อน แล้วก็เปิดโอกาสให้ออกตนญาติโยมได้ปฏิบัติธรรม เฮ็ดให้เย็นๆกับเพื่อเพิ่นย่องกันละ สถานที่เย็นบ่ได้ใช้พัดลมก็เย็นดี พอแปะมาแล้วโลดเพิ่นว่าคราวเดียวเพิ่นไปเพิ่นมาก็สังเกต โอ้เฮ็ดแล้วเร็วว่าซั่น มื้อเช้าก็ทำพิธี บิณฑบาตฉันอยู่ตั้งในพุ่นละ ไปถึงปุ่นมื้อที่เข้าพรรษาก็จังสิมาพี่อีก แต่วันในแต่มื้ออื่นก็ให้ เพิ่นอาจารย์สมหมายเพิ่นอยู่แทน ก็พอดีเพิ่นก็บ่ทันติดธุระอันใดมื้ออื่น แล้วพี่มื้อแลงมื้ออื่นเสร็จพี่แล้วเพิ่นก็จังสิ ได้ รับนิมนต์อยู่มหาสารคามพุ่นก็ใกล้ๆบ่เดือดร้อนปานใด เฉพาะ <coughs> หลวงพ่อกับอาจารย์สมหมายก็รู้จักกันดีหยังกันดี ไปเนื้อเชื่อใจกันติดกันได้แล้ว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว <coughs> หัวใจอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ก็รวบยำเกรงกันถือกันมาแต่ไส เพราะฉะนั้นก็ฝากเพิ่นมื้อนี้โดยเฉพาะเพิ่นก็จะให้โอวาทหลังจาก นี่ไป <coughs> ให้โอวาทซะก่อนแต่ว่าหลวงพ่อก็สิ มอบให้เพิ่นเบิ่ง หมู่เบิ่งคณะ แล้วก็ให้โอวาทญาติโยมก็สิได้เดินทางช่วงนี้เท่านั้นแล้ว ก็นี่สิคร่าวๆคร่าวๆไว้บอกคร่าวๆไว้ให้รับทราบ ก็ดีใจแนวหนึ่ง คิดว่าสิบ่มีผู้ใดหลวงพ่อมานี่ก็ว่าสิจะไปเขาไส้ หลวงพ่อนะก็ได้นาคแล้วก็ไปพระแล้วก็ไป <laughs> เป็นมาบวชเอาพระ หลวงพ่อสร้อยก็ไป เอามีแต่ใดก็เอาแต่นั้นบ่เดือดร้อน ยินดีกับของได้พอใจกับของมี ก็บ่มีอันใดก็สิ <coughs> ถ้าหมู่คณะพระเจ้าประสงค์ทั้งออกตนญาติโยมไปงานพิธีให้เรียบร้อยก็สิกลับมามื้ออื่น